วันนี้เราจะวาดรูปไอศครีมกัน นี่คืออะไรนะ
What's the matter with you?
ว้าวพัสดุ ฉันไม่ได้สั่งอะไรเลยนะ มันต้องเป็นของเคสแน่ๆ ไม่ใช่ มันของมีอาแน่นอน ของฉันเหรอ ไม่ใช่ เอาล่ะ งั้นมาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน ฉันจำได้แล้ว นี่แหละที่ฉันสั่ง อย่ามาโกหกนะมีอา นี่ไม่ใช่ของเธอ ของฉันต่างหาก เดี๋ยวฉันเก็บไว้เอง ไม่มีทาง น้ำมันน้ำพุช็อกโกแลตของฉัน อย่าหวังว่าเธอจะหลอกเราได้ สาวๆ พอได้แล้ว พวกเธอกำลังทำอะไรกันนะเลิกทะเลาะกัน งั้นเรามาทำ challenge ค้นหาผู้ชนะว่าใครจะได้รางวัลนี้ไป พวกเธอพร้อมไหม เราจะเริ่มกันแล้ว ว้าว สวยจัง ฉันชอบที่นี่ และนี่คือน้ำพุช็อกโกแลต พวกเธอพร้อมที่จะสู้เพื่อมันไหม ฉันขอเตือนพวกเธอว่ามันจะไม่ง่าย พวกเธอต้องเอามือไขว้หลังแบบนี้ ดีมาก เริ่มได้ดี ฉันจะจับเวลาและโชคดีนะทุกคน ก่อนอื่นต้องหยิบสีขึ้นมา มันไม่ง่ายอย่างที่ฉันคิดเลย แต่ฉันทำได้ ตอนนี้ก็เริ่มสาดได้ เธอนี่อ่อนจัง เราเริ่มกันตั้งนานแล้ว ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะตามพวกเธอให้ทัน ฉันว่าฉันวาดได้ดีเลย มันดูกันว่ามีอาวาดไปถึงไหนแล้ว ตัวฐานพร้อมแล้วแต่ฉันไม่ชอบมันเลย มันดูแปลกๆ ฮะ ฉันมีความคิดได้ดีแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องวาดยังไงให้สวยๆ ฉันต้องใช้ปากกาเมจิก พวกเธอเห็น skill การเปิดฝาของฉันไหม ความคิดดีนี่มีอา ถ้าแบบนี้เธออาจจะชนะฉันได้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเจนนิเฟอร์ล้มลงไป ฉันก็แค่อยากเปิดฝาปากกาเมจิกของฉัน กันนะ มีอาล้ำหน้าฉันไปอีกขั้นแล้ว เธอกำลังวาดน้ำพุสวยๆ ฉันจะทำยังไงดี ขนนกธรรมดาธรรมดาอาจจะช่วยได้ เอาไม่นะ ฉันกำลังจะจาม
Oh no!
ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับรูปของฉัน มันเต็มไปด้วยสี เจนนิเฟอร์เธอทำแบบนี้ได้ยังไง เคทเธอกำลังหัวเราะอะไรยะ เอานี่ไป มิอาทำไมเธอถึงพ่นสีใส่ฉันน่ะ นี่มันตลกสุดๆ แต่ถ้าพ่นใส่งานของเธอยิ่งสนุกขึ้นไปอีก เจนนิเฟอร์เธอมองอะไรน่ะ เธอก็อยากมีเรื่องกับฉันใช่ไหม
What?
ฮ่าน่าจะถึงเวลาแล้ว ใช่ โชคดีไป งั้นมาดูกันว่าพวกเธอวาดอะไร มีอาทำภาพของหนูพัง ฉันรู้ว่าครูต้องไม่ชอบแน่ๆ ฉันว่างานของฉันก็ไม่ได้รอดเท่าไหร่ ทั้งหมดเป็นเพราะเจนนิเฟอร์ สาวๆ พวกเธอทำให้ฉันผิดหวัง มันแย่มาก ฉันมั่นใจว่าครูต้องชอบงานของฉัน เอาจริงๆ ไม่ได้มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเท่าไหร่ เอาล่ะเจนนิเฟอร์ เธอชนะ เอาน้ำพุไปเลย เยี่ยม รางวัลใหญ่เลย อิจฉาไปเถอะพวกเธอ ฉันอยากลองน้ำพุช็อกโกแลตมานานแล้ว และตอนนี้ฝันก็เป็นจริง
Oh my god.
เราไม่ควรนั่งดูเฉยๆนะ ต้องขโมยช็อกโกแลตจากเธอ เร็วเข้าก่อนที่เธอจะกินมันหมดซะก่อน ความคิดบรรเจิดมากมีอา อร่อย เอ๊ะ แล้วช็อกโกแลตหายไปไหนหมด เราช่วยเธอกินน่ะสิ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันขอเสนอรางวัลถัดไป น่ารักใช่ไหมะ โอ้ใช่ เจ้าหมาน้อย มานี่มาบัดดี้ โอ้ว้าว นี่มันเซอร์ไพรส์สุดๆ เราต้องวาดรูปอึเหรอ มีอา เธอฉลาดมาก เก่งมาก
Okay.
ใช่ ดูเหมือนจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่ ฉันไม่อยากวาดมันเลย แต่ฉันจะพยายามดูก็ไม่มีทางเลือกนี่ อีกอย่างฉันว่ามันง่ายมาก ก็นะ ฉันกำลังตามหลัง ฉันต้องใช้หัวหน่อยแล้ว ฉันว่าวาดด้วยเท้าเป็นความคิดที่ดีกว่าการวาดด้วยมือ กลิ่นเน่ามาจากไหนน่ะ อีมีอา เยี่ยม ฉันกำจัดคู่แข่งไปได้แล้วหนึ่งคน ตอนนี้ก็เริ่มวาดรูปได้ นี่คือโอกาสที่ฉันจะเอาชนะเพิ่มขึ้นอีกทุกนาที แต่แค่เพิ่มความพยายามลงไปนิดหน่อย มีอาเริ่มวาดไปไกลแล้ว แต่ฉันยังหยิบสีขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เย้ หยิบได้สักที ฉันใกล้ชัยชนะเข้าไปทุกที อ๋อ ฉันทำมันหลุด มันอยู่ไหนนะ ฉันอยากได้อันนี้ ช่างเถอะ งั้นฉันเลือกสีอื่นก็ได้ โอ้ยหยิบไม่ได้สักที อะไรกันเนี่ย มีอาเกือบจะเสร็จแล้ว เวลาหมดแล้ว หยุด งานของพวกเธออยู่ที่ไหนกันอ๋อไม่นะ ฉันยังวาดไม่ถึงไหนเลย ส่วนฉันวาดเสร็จแล้ว บางทีเขาอาจจะไม่ชอบมัน ดูธรรมดาธรรมดา มาดูกันว่าคนอื่นเป็นยังไงบ้าง ฉันพยายามหนักมาก ฉันเห็นแล้ว ดีมากมีอา นี่มันกี่โมงแล้วนะ เหมือนฉันจะนอนมากเกินไป ถึงเวลาแล้วเหรอ เอาล่ะครูเห็นงานของทุกคนแล้ว และเคทแพ้ โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่ความผิดของฉันนะ เป็นเพราะมีอา แล้วฉันจะกินอืดได้ยังไงกัน
Oh my god.
เย้มันน่าเสียใจเอียนสุดๆ ฉันไม่อยากกินเลย โอ้หวานจัง นี่มันช็อกโกแลต ให้ฉันกินทั้งวันทั้งคืนก็ยังได้ อร่อย จะทำอะไรนะพอได้แล้ว เธอไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยขนาดไหน ฉันรู้สึกจะอ้วก หันหน้าหนีดีกว่า บางทีเธออาจจะอยากลองก็ได้ ตามใจ และนี่คือเจ้าตัวน่ารักอีกตัว ขนปุยน่ารักจัง นั่งลงเจ้าตัวน้อย เราคงต้องรออีกหน่อย ให้สาวๆได้เริ่มทำงานกัน และก็นะ พวกเขาต้องวาดลงบนหน้าของตัวเอง เริ่มได้ เจ้าขนปุยเป็นของฉัน เดี๋ยวพวกเธอก็ได้รู้เราเกิดมาคู่กัน ฉันว่าแต่งหน้าเหมือนแมวต้องเข้ากับฉันสุดๆ
Okay.
สีขาวไม่มีประโยชน์เลย ใช้สีน้ำเงินดีกว่า เห็นไหมสดใสสุดๆเลย นี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็แต่งตา เธอทำได้ดีมาก ฉันหวังว่ามันจะเข้ากับฉันเหมือนกัน พวกเธอไม่มีโอกาสชนะหรอก ดูนี่ซะก่อน ฉันจะใช้กระจกช่วยในการวาดรูป ง่ายขึ้นเยอะเลย ไม่มีใครเอาชนะฉันได้แน่นอน ก็ฉันเกือบจะเสร็จแล้ว เจนนิเฟอร์เป็นไงบ้าง ก็ไม่รู้สินะว่ากำลังทำอะไรอยู่แต่ฉันสนุกนะ ฉันด้วย อะไรนะ เธอใช้กระจกเหรอ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย แล้วเธอผลักฉันทำไมมิอา ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้น ขี้โกง จริงด้วย เธอต้องให้บทเรียนนางสักหน่อย นางจะได้ไม่ทำผิดกฎอีก เคท เธอทำให้เราไม่มีทางเลือก โทษที อย่านะ หยุด มีอาขอร้องล่ะ งานฉันเละไปหมดเลย
Oh my god.
ทำไมกัน ฉันพยายามหนักมากเลยนะ เธอจะได้ไม่ทำผิดกฎอีกไงล่ะ
Wait a minute.
ดูเหมือนว่ามีอามั่นใจว่าเธอต้องชนะแน่ๆ ฉันไม่ชอบเลย นี่มีอาให้ฉันช่วยไหม ดูเหมือนว่างานของเธอยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยแก้มันเอง เกิดอะไรขึ้น เธอกำลังทำอะไรนะ แล้วฉันดูเป็นไงบ้าง ดีขึ้นไหม ขึ้นเป็นกองเลย ฉันเห็นว่าทุกคนพร้อมแล้ว เยี่ยมไปเลย เพราะเวลาได้หมดลงแล้ว เจ้าตัวน้อยอย่ามองทางนี้ ไม่มีอะไรน่ามองเลย งานของฉันเป็นไงคะ ยิ่งแย่ไปใหญ่ จริงเหรอ แต่เจนนิเฟอร์แก้ทุกอย่างให้แล้ว เธอหลอกฉัน ฉันไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ แต่ดูเหมือนมีตัวเลือกให้ไม่เยอะเท่าไหร่ เจนนิเฟอร์ชนะ งั้นไปหาเธอเลย เย้ ฉันทำได้ เจ้าขนปุยเป็นของฉัน มานี่เลย ฉันจะกอดแก ทำไมจู่ๆฉันอยากจาม ฉันจะจาม ดูเหมือนว่าเจนนิเฟอร์จะเป็นภูมิแพ้ ยิ่งดีเลย งั้นเราก็เอาเจ้าเหมียวไปนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ใช่ ไปพักก่อนสิ ว้าว ซอสเต็มไปหมดเลย เธอรู้แล้วใช่ไหมว่ากำลังจะวาดอะไร ถึงเวลาแสดงให้ดูว่าพวกเธอต้องทำอะไร อีปลาสดตัวเบ้อเร่อเลย ฉันว่าไม่มีใครอยากได้มันแน่ๆ งั้นก็พยายามให้มากขึ้นจะได้ไม่เป็นคนที่แย่ที่สุด และซอสก็คือสีของพวกเธอ โชคดีนะทุกคน ฉันพร้อมจะสู้แล้ว ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะมิอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจนนิเฟอร์ดูทางนี้ก่อนสิ เธอกำลังทิ้งขยะบนหน้าของฉัน โอ้โทษที ฉันไม่คิดมันจะเป็นแบบนี้ เกินไปแล้วนะ หวังว่าเธอจะไม่ทำอีก ถึงเวลาวาดรูปของฉันแล้ว มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่าฮะ ซอสมะเขือเทศ ดูสดใสสุดๆ มันต้องออกมาสวยแน่นอน ฉันจะใช้มันนี่แหละ ฉันชอบสีเหลืองมากกว่า ฉันจะใช้มัน ดูสิว่ามันมีสีสันสดใสขนาดไหน แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ วาดรูปด้วยซอสนี่สนุกมากเลย แย่จังที่มันหมดเร็วมาก คงต้องเปลี่ยนเป็นสีอื่นแล้ว มัสตาร์ด เยี่ยมเลย คนละเฉดสีกันแต่ฉันก็ชอบนะ และฉันจะใส่ซอสมะเขือเทศตรงกลาง สีเข้ากันสุดๆ ไม่มีใครมาบอกว่าแย่แน่นอน ว้าว มีอาว่าจะเสร็จแล้ว ใช่ ใกล้จะสมบูรณ์แล้วอีกนิดเดียว ดูเหมือนว่าฉันกำลังตามหลัง ฉันต้องใช้หัวคิดซะแล้ว อ๋อ นึกออกแล้ว ฉันจะวาดลงไปพร้อมๆกัน แถมยังประหยัดเวลาด้วย แต่กลิ่นหอมน่ากินจัง ทนไม่ไหวแล้ว อย่างน้อยฉันต้องลองชิมนิดนึง อร่อย หยุดไม่ได้แล้ว ฉันต้องการซอสเพิ่ม ฉันหยุดความหิวไม่ได้ เธอกำลังทำอะไรน่ะเจนนิเฟอร์ ตั้งสติหน่อย ไม่งั้นเธอจะไม่เหลือซอสให้วาดนะ เรียบร้อยฉันวาดเสร็จแล้ว โอ้ไม่นะ มันหล่นลงบนงานของฉันจังๆเลย สวยสุดๆ ฉันไม่อยากรบกวนพวกเธอนะ แต่มันหมดเวลาแล้ว ฉันลืมไปสนิท หมดเวลา หยุดได้ อร่อยโมไม่นะ ฉันยังไม่ได้วาดเลย ฉันทำอะไรลงไป นี่มันล้มเหลวสุดๆ มีอามีงานที่สวยมาก ฉันต้องแพ้แน่ๆ แต่มันยังไม่จบนะ โทษทีค่ะ พอดีซอสหกใส่งานนะ ตอนที่ไม่มีใครเห็น ฉันจะสลับภาพของพวกเราอย่างรวดเร็ว มาดูกันว่าคนอื่นมีอะไรอีก นี่ปลาของหนู สวยใช่ไหม เถียงไม่ได้เลย แล้วปลาของหนูล่ะชอบไหม นี่มันกระดาษเปล่า เป็นไปไม่ได้ ฉันถูกเจนนิเฟอร์โกง เธอเปลี่ยนรูปของเรา มันพิสูจน์ไม่ได้สักหน่อย งั้นเธอต้องกินปลาแล้วล่ะมีอา กินให้อร่อยนะ ฉันไม่ชอบกลิ่นมันเลย เหม็นมาก เธอทำอะไรไม่ได้แล้ว เธอต้องกิน ฉันมีความคิดดีๆแล้ว แล้วถ้าฉันเผามันล่ะ ฉันว่าแบบนี้จะกินได้ง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ดูเหมือนว่าที่เผาใช้งานไม่ง่ายเท่าไหร่นะ ใช่เลย โทษทีนะเจนนิเฟอร์มันเป็นอุบัติเหตุ แต่เอาจริงๆเธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ ช่างเถอะ ว้าว ปลามันดูน่ากินมากเลย ฉันคงไม่ปฏิเสธมันแน่ๆ ดูนี่สิ ว้าว ฉันก็อยากลอง สายไป เธอทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้ปลาตัวนี้ เนื้อเด้งดีจัง อร่อย โมนิก้า เธอเป็นคนแรกที่จะหมุนวงล้อ ไม่จริง ฉันไม่อยากได้กระบองเพชร แต่ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันไม่ปฏิเสธวิปครีมแน่ๆ เธอทำแบบนั้นไม่ได้นะ เธอได้กระบองเพชร เธอไม่มีดวงเลย <laughs> แต่ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจะเป็นคนที่โชคดีเอง และเธอต้องดีใจกับฉันด้วย มาดูกัน
Hooray!
ฉันบอกเธอแล้ว มีอะไรดีไปกว่าหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า โดยเฉพาะตอนที่มีหลายอันแบบนี้ ฉันอยากเรียกว่ามันออกมาจากกล่อง แล้วก็ตกแต่งหน้าเค้กเลย
Yeah!
ฉันว่ามันต้องอร่อยมากแน่ๆ
Awesome!
ตอนนี้ฉันก็มีเค้กที่สดใสเท่าที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย และยังไม่หมดนะ และฉันสามารถทำรูปหัวใจหมากฝรั่งที่เหลือด้วย และมันทำให้เค้กของฉันสวยขึ้นไปอีก สวยงาม โมนิก้าเธอคิดว่าไง ฉันว่ามันน่ารักมากเลย ถึงเวลาลองแล้ว นี่มันอร่อยอย่างน่าเหลือเชื่อ ฉันอยากลองกินเค้กแบบนี้มานานแล้ว อย่างน้อยฉันก็ขอหัวใจได้ไหม ไม่ นั่นของฉัน ฉันจะกินเอง เธออยากเห็นลูกโป่งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอไหม
What's the matter with you?
เธอไม่ยอมแบ่งฉัน ฉันก็ไม่อยากเห็นลูกโป่งของเธอหรอก เอานี่ไป เธอกล้าได้ยังไง มันเหนียวเต็มหน้าฉันไปหมดเลย หยุดหัวเราะนะ เธอเริ่มกินกระบองเพชรของเธอได้แล้ว ฉันจะกินได้ยังไง กระบองเพชรมันมีหนามเต็มไปหมดเลย ฮะ นึกออกแล้ว ถ้าเอาหนามมันออก กระบองเพชรน่าจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป แต่ที่ตัดเล็บน่าจะไม่ใช่เครื่องมือที่เหมาะสม และนี่ก็ใหญ่เกินไป ฉันว่านี่แหละเหมาะเลยที่จะตัดหนาม
What?
น่าเบื่อจัง พร้อมแล้ว
Awesome!
ตอนนี้ก็เหลือแค่ขุดอย่างเดียว ขุดกระบองเพชรลงหน้าเค้กของฉันเลย น่ารักมากเลย เอาล่ะ มันดูดีมาก น่ากินมากเลย เลิกคุยสักที ถึงเวลากินแล้ว
Okay.
หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนหน้าตานะ
<laughs>
โอ้ไม่นะ มันเหมือนกำลังกินเค้กรสชาติใบไม้เลย
Okay.
น่าขยะแขยง กินให้อร่อยนะ ฉันอยากหมุนวงล้อเป็นคนแรก นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่า ฉันเกลียดหอยแมลงภู่ ทำไมฉันถึงโชคร้ายแบบนี้ เพราะว่าฉันโชคดียังไงล่ะ และฉันได้ครีม และฉันจะบีบมันลงเค้กเดี๋ยวนี้ จะทำให้เค้กอร่อยยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญก็คืออย่าลืมเขย่า พร้อมแล้ว ตอนนี้ก็กินได้
Uh-oh! What?
ฮะซานตาคลอสมาทำอะไรที่นี่ นี่ยังไม่คริสต์มาสสักหน่อย ตลกมากเธออิจฉาฉันละสิเพราะฉันมีเค้กทั้งก้อนที่ราดด้วยวิปครีมหวาน
Awesome!
อ๋ออร่อยจัง
Yeah!
แน่นอนเป็นฉันก็คงไม่ปฏิเสธ มีเค้กเราเธออยู่เหมือนกันนะแต่เป็นเค้กหน้าหอยแมลงภู่น่ะ
Okay.
นี่มันน่าขยะแขยงมาก
Hey!
แถมยังแข็งด้วย มันทำฟันฉันหลุดเลย หลังจากนี้ฉันจะไม่แตะพวกมันอีกเลย ก็เธอไม่รู้จักวิธีกินมันต่างหาก มีใครกินเปลือกกันบ้าง สิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่อยู่ข้างใน ดูสิมันน่ากินขนาดไหน
Really?
และนี่คือสิ่งที่เธอต้องเอาไว้บนเค้ก
Hey, you!
เหม็นสุดๆ ฉันเรียกกินมันจริงๆเหรอ แน่นอน
You gross!
ถ้าเธอว่าอย่างนั้น แต่ทำไมเราต้องทำลายเค้กอร่อยๆแบบนี้ด้วย แค่ดูฉันก็รู้สึกจะอ้วกแล้ว
Gross!
และตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนจะป่วย ว้าว ซูซี่ ฉันได้ไข่มุกเบิดบัลล่มเลย ซูซี่ถอยไปนะ ฉันเป็นคนแกะหอย ฉันต้องให้มันสิ เอาคืนมานะ เอามาให้ฉัน และไข่มุกเป็นของฉัน เอาไม่นะ แล้วมันอยู่ที่ไหนแล้ว ฉันต้องหามันให้เจอก่อน
What? Oh.
ทำไมเป็นเธอล่ะ ฉันจะหามัน มันเป็นของฉัน ไม่มีเลย หาไม่เจอเลย ดูเหมือนว่าจะไม่มีประโยชน์ที่เราทั้งเลอะเค้กและก็หอย ครั้งนี้เป็นตาฉันที่จะหมุนวนล้อก่อน เออใช่ ฉันฝันถึงมันตลอดอ๋อฉันได้ marshmallow stick พวกมันจะทำให้เค้กของฉันรสชาติดีสุดๆไปเลย
Bingo!
และมันก็ยังเป็นผมเปียที่เท่ได้อีกด้วย ไม่เห็นเท่เลย มาดูกันว่าฉันได้อะไร ชัดเลยว่าวันนี้ไม่ใช่วันของฉัน ครั้งนี้ฉันได้กล่องบะหมี่สำเร็จรูป ใช่ และเธอต้องเอามันไปตกแต่งหน้าเค้ก เธอรออะไรอยู่ล่ะ
Okay. Okay.
ก็ได้ ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อย ฉันไม่เคยจับคู่อาหารแปลกขนาดนี้มาก่อนเลย
Oh no!
ใช่ น่าสะอิดสะเอียนมาก เสียงระคายแก้วหูมาก เราต้องรีบอุดหูกันแล้ว ปิ๊งไอเดีย
Bingo!
ถ้าเราใส่น้ำร้อนลงไปล่ะ เส้นก็จะนิ่มขึ้นแถมกินง่ายขึ้นด้วย สวยงาม ตอนนี้ฉันก็มีมื้อกลางวันดีๆแล้ว
Woohoo!
ฉันชอบมันนะ
P-U!
งั้นในขณะที่โมนิก้ากำลังเพลิดเพลินกับเส้น ฉันจะตกแต่งเค้กของฉันด้วยมัชเมลโล่
Awesome!
อย่างนี้เลย สวยงามมาก
Could you please?
โมนิก้าอย่าแม้แต่จะฝัน เธอบอกว่าเธอกำลังกินมื้อกลางวันนี้ งั้นก็ไปกินสิ และฉันจะสนุกไปกับมัน ฉันว่าซูซี่คงไม่โกรธถ้าฉันยืมสักอัน อย่าตะกะสิ นี่ เอาคืนฉันมานะ เธอทำอะไรลงไป ฉันเกือบหน้าฟาดพื้นแน่ แต่ก็มันเป็นมันที่อร่อยที่สุดในชีวิตของฉันเลย เอาละขอให้กระดาษกรรไกรใครจะได้หมุนก่อน เย้ ฉันชนะ ไม่จริง พริก โมนิก้า เธอเอาโชคร้ายมาติดฉัน แย่จริงๆ ฉันหวังว่าฉันจะโชคดีในรอบนี้
Oh, really?
ฉันดีใจจัง ในที่สุด ฉันก็ได้กินเค้กที่โดยไม่ต้องฝืนแล้ว
Oh no! P-U!
ฉันอยากตกแต่งด้วยเยลลี่ลูกตาพวกนี้เร็วๆแล้ว
No, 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 please!
ใช่ เราต้องเอาพวกมันทั้งหมดมาไว้บนเค้ก โอ้ สวยจัง
Awesome!
โอ้ ฉันมีความสุขมากเลย ฉันกำลังจะกินอะไรดีๆแล้ว ไม่ซูซี่ ฉันไม่แบ่งเธอหรอก ฉันจะกินมันคนเดียว
Awesome!
โอ้ มันดูอร่อยมาก อร่อยสุดๆ โมนิก้า เธอคิดว่าเธอจะขัดขวางฉันได้เหรอ
No.
ยายจอมตะกะ ฉันรออะไรแบบนี้มานานแล้ว ในที่สุดฉันก็ได้กินเค้กอย่างมีความสุข จะหมดแล้ว และเยลลี่ลูกตาชิ้นสุดท้าย ฉันจะกินแบบไม่ธรรมดา อ่ะ มันไม่ได้ผล แต่ฉันทำได้ มันอร่อยมากเลย ขี้ขโมย ถึงเวลาที่เธอต้องกินพริกของเธอแล้ว เอาไม่นะ แค่ดูฉันก็กลัวแล้ว หวังว่ามันจะไม่เผาเครื่องไมค์ของฉันไปนะ ไม่เอานะ เดี๋ยวฉันช่วย เร็วเข้า รีบตัดเค้กปีศาจของเธอได้แล้ว ก็ เป็นไงเป็นกัน อ้าวฉันกัดไปแค่คำเดียวแต่ฉันเริ่มรู้สึกร้อนเผาไปทั้งตัวเลย นั่นยังไม่พอนะ เธอต้องกินให้หมด ไม่รู้มาก่อนเลยว่าเธอใจร้ายขนาดนี้ โอ้ไม่นะ ไฟเยอะเกินไปแล้ว ถึงเวลาช่วยซูซี่แล้ว โอ้เขายังชั่ว ขอบคุณนะโมนิก้า subscribe ช่อง BaRaDa เพราะที่นี่เธอเจอ challenge ที่ทั้งสนุก ตลกและตื่นเต้นอยู่เสมอ